อ่ะสวัสดีครับ ยามค่ำคืนครับ โอ้ เราก็ เหลือแต่ power ครับ ยังหนักๆอยู่ ไม่รู้มันเป็นอะไร อืม เนี่ย ผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนตัวนี้นะ คือว่าไล่น้ำมัน power ไม่ดี มันจะมีฟองอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ ถ้าปิดฝาอยู่นะ มันจะดันออกเลย น้ำมัน power อะ โอ้ แก้ยังไม่หายครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ก็หลาย หลายหมื่นอยู่มั้ง ประมาณเจ็ดพันแปดพันมั้ง ก็ได้เปลี่ยนไอ้ลูกยางวาล์ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ปั๊มก็เปลี่ยนใหม่ ขึ้นดีเลยครับ ปั๊มนี่ เอ๊ คนโทรมาเนาะ